สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Ford ไซดาบี้สาขาสุขาภิบาล สาม นะครับ เป็นสาขาที่เป็นเครือเดียวกันกับ Ford ไซดาบี้สาขาเจริญนครนะครับอ่าวันนี้ผมมาเอารถให้ลูกค้านะครับ ที่ทำการจองเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรถ รุ่นตัวเตี้ยนะครับ เป็นรุ่น Ford XL Open Cab นะครับ แรงม้าอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ระบบ Single Turbo นะครับ อ่าตัวเตี้ยของเรานั้น นานๆจะมีให้รีวิวทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า Ford เรานั้นส่วนใหญ่จะเป็นตัวยกสูงนะครับ ในตัวเตี้ยตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ในคลาสรุ่น หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ากระจังหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ไฟที่เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับ ตัดขอบสีดำมาให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีไฟ daytime รูปทรง C-clamp นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟหลอดไฮโดรเจนด้านหน้าหมดเลยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ยังไม่มีนะครับ ติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วในส่วนของล้อนั้นก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ ที่เป็นล้อเดิมจากโรงงานมาเลย ตัวนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเองนะครับ จัดไปเลยครับ แปดสิบสี่ งวดครับ ฟรีดาวน์ได้ครับตัวนี้ ลูกค้ามีเครดิตดีนะครับ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในภายนอกด้วยนะครับ อันนี้ภายนอกช่วงโช้คของเขานะครับ ช่วงล่างที่เป็นโช้คเดิมจาก Ford เรามาเลยนะครับ เป็นโช้ค แบบนี้เลยนะครับ อย่างดีเลยนะครับ โช้คจาก Ford ของเราเลย ตัวนี้ก็จะมาแบบโล้นๆเลยนะครับ ด้านบนหลังคาคาหลังคาก็จะไม่มีราวหลังคานะครับ เป็นรุ่น Open Cab นะครับ แล้วกระจกมองข้างเขาก็จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ที่ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็สีดำด้านเดิมจากโรงงานนะครับ ที่หูกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์บอกเทอร์โบนะครับ ที่ตัว Single Turbo นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว บันไดข้างยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ Open Cab ของเรานะครับ ก็จะมาด้วยเบ้าจับนะครับ ที่เป็น ดำด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ภายในที่เป็นสายใช้งานนะครับ จัดว่าโอเคเลยนะครับ สุขคุ้มมาก ๆเลยนะครับ ไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ manual นะครับ ห้า เอ็ม ที นะครับ ห้า speed ของเรานั่นเอง นี่ครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ จุดเปิดฝากระโปรงหน้าเป็นรุ่น Next Gen นะครับ ตัวนี้นะครับคอนโซลภายในแบบกว้างๆสวยๆมาให้เลย เบาะปรับ manual นะครับ พร้อม ดีไซน์การภายในนะครับ แล้วก็เก๊ะใส่สัมภาระนะครับ แล้วก็ดีไซน์หนังที่เป็นเกรดพรีเมียมมาเลยนะครับ ตัดสีเทาแลมโบเลยนะครับ จอขนาด สิบ นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Android และ iOS ได้เลยนะครับ แล้วก็จุดชาร์จแบตนะครับ แบบสายชาร์จ Type C ยู เอส บี ได้หมดเลย แล้วก็มีเป็นเกียร์ Tower ครับ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือก็จะเป็น Tower นะครับ มาพร้อมเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ยังได้เบาะผ้าอยู่นะครับ สามารถแต่งเป็นเบาะหนังได้ครับ จัดให้ได้นะครับ แล้วก็ภายช่วงหลังของผู้ขับขี่ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะให้เป็นสไตล์ Open Cab มาแบบนี้เลยนะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ ความแน่นของเขานะครับ แน่น ๆ เลยนะครับ เวลาปิดประตูไม่สะเทือนแน่นอนครับกับ Ford ของเรานะครับ ด้วยสมรรถนะและความแข็งแกร่งของ Ford เรานั้นให้มาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานะการขับขี่หรือดีไซน์ภายในที่หรูหราแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จัดฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ส่วนลดสุดพิเศษไปเลยนะครับ ท่านใดไม่ไม่ไม่เอาโปรฟรีดาวน์ก็สามารถจัดให้ได้ครับ เป็นชุดแต่งรอบคันไปเลยนะครับ หรือจะเป็นส่วนลดตัดกับราคาตัวรถไปเลยครับ ก็จะผ่อนลงมาอีกนะครับ เหลืออยู่ เจ็ดพัน หกพัน ประมาณนี้นะครับ แต่ฟรีดาวน์อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านี้ครับอ่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับอ่าความพิเศษของเขานะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้จัดโชว์อยู่ที่สุขาภิบาลสามนะครับ มารับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ กระบะหลังนะครับ แบบยาวๆเลยนะครับ สามารถบรรทุกได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดสอง ตันนะครับ สายบรรทุกไม่ควรพลาดเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ มาพร้อมโช้คด้านในนะครับ ที่เป็นโช้คแบบถ่างขาออกออกมานะครับ อยู่ด้านนอกแหนบของเรานะครับ ก็จะบรรทุกได้เยอะๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นไฟตัวไฮโดรเจนนะครับ ไฟเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็จุดปั๊ม Ranger นะครับอ่า <laughs> พี่ๆเริ่มขึ้นแล้วครับอ่ามาที่เบ้าโลโก้นะครับเอ่อโลโก้ Ford นะครับ ก็จะไม่มีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ท้ายไม่ผ่อนแรงนะครับท้ายยังเป็นแบบปกติอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จัดว่าคุ้มเลยครับ เตรียมตัวรับรถกลับแล้วนะครับ พี่ๆเซลล์ที่สุขาภิบาลสามอ่าแล้วก็จะมีจุดอัปเกรดได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อปลั๊กตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จุดสายไฟก็จะอยู่ด้านสองฝั่งนี้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็จะผ่านตรงช่องนี้เลย แล้วก็จะส่วน liner ของเรานั้นเดี๋ยวแถมให้นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีการดีไซน์ออกมาแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับ สามารถเป็นไม้บรรทัดให้ได้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะล็อกกับไม้อัดไม้อะไรเมื่อเราตัดไม้นะครับ ตามสไตล์ช่างได้เลยนะครับ ในส่วนกันชนท้ายยังไม่มีนะครับ ตัวนี้จะต้องจัดโปรแถมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จัดให้ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้หน่อยนะครับ Maxford เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford เจริญนคร ท่านใดสนใจรถอยู่ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ จอหน้าปัดขนาด แปด นิ้วนะครับ ก็เป็นจอแบบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีพวงมาลัยไฟฟ้าครับทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ให้ความเบาในการขับขี่แล้วก็เข้าโค้งได้แม่นยำด้วยนะครับ อ่า แผงรังผึ้งครบเลยนะครับ เป็นกุญแจคีย์อยู่นะครับ เป็นกุญแจธรรมดานะครับ แล้วก็จุดขยายปรับไฟนะครับ ได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ด้านขวาของเรา มีปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วย แล้วก็เป็นตัวไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ประตูเลยนะครับ ประตูนี้ก็จะเป็นประตูที่เดิมจากโรงงานนะครับ ก็จะมีแผง control กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างนะครับ สามารถพับได้ด้วยนะครับ เบ้าจับสีดำด้านมาเลยนะครับ อ่า ตัวนี้จัดว่าคุ้มเลยนะครับ ท่านใดมองหารถออกง่ายๆนะครับ แล้วก็รีบใช้รถนะครับ สามารถจัดได้เลยนะครับ ดีไซน์เขาสวยๆมาเลยนะครับ แต่งก็หล่อนะครับคันนี้ อ่า แล้วก็รูปทรงตัว C นะครับ นี่จุด signature ต่างๆนะครับ กระจังหน้าที่ให้รูระบายอากาศมาใหญ่ๆเลยนะครับ เว้าโลโก้ฟอร์ดตรงกลางนะครับ สายเตี้ยนะครับ จัดให้ได้นะครับ แต่งซิ่งสวยๆเลย จัดโปรโมชั่นแถมล้อซิ่งให้ด้วยได้เลยนะครับ เลือกล้อมีล้อหลายลายให้เลือกเลยนะครับ เอาละครับนี่นะครับ เตรียมตัวออกแล้วนะครับ ท่านใดสนใจหรือมองหารถอยู่นะครับ ตัวนี้จัดฟรีดาวน์ให้ได้ครับ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆนี้เองนะครับ กดสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาหาผมได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ได้เลยนะครับ ผมพร้อมให้บริการทุกท่านเลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ